ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้ให้ดูนะคะ คือเป็นเสื้อปกเชิ้ตค่ะ เป็นเสื้อปกเชิ้ตทรงแบบคล้ายๆสไตล์ผู้ชาย ตัวนี้เราจะไม่มีปลาไหลนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ตัวนี้ เราจะลงจากริมกระดาษนะคะ 10 เซน เราจะสร้างให้ดูตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ เราตีเลยค่ะ ชิ้นหน้าข้างหน้าสับนะคะ2 เซนครึ่งคือรังดุมค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ นี่คือเส้นรังดุมนะคะ 2.5 ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะมาวัดยาวหน้าค่ะ ยาวหน้าตัวนี้34 เราวัดเลยค่ะ34 34แล้วเราแบ่งครึ่งเป็น17เป็นเส้นค่ะ เราแบ่งครึ่ง34ก่อนนะคะ34ตลอดแนวเลยค่ะ แล้วเราก็แบ่งครึ่งค่ะเขาได้17เราตีตรงเลยค่ะ ตรงนี้เป็นเส้นเอวนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งหาเส้นบ่าหน้ากันอีกค่ะ17เราแบ่งครึ่งก็ได้เป็น8ครึ่ง เราตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาหาเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่20แบ่งครึ่งเป็น10เป็นเส้นสะโพกเล็กนะคะ เราหาก่อน20เซนแล้วแบ่งครึ่งเลยค่ะ เราตีเลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูการวาดคอกันต่อเส้นนี้ เราจะมาดูวาดเส้นให้ดูนะคะ ตรงนี้คอ นี่บ่าหน้า นี่เบอร์อกนะคะ นี่คือเอว นี่สะโพกเล็ก ตรงนี้คือสะโพกใหญ่ค่ะเส้น เราจะหาเส้นคอสูงเลยค่ะ เราขึ้น3 เซนครึ่ง จุดตายตัวเลยนะคะ ที่เรามาหาร แล้วเราขึ้นเข้า6 เซนครึ่ง เราตีค่ะ แล้วเราขึ้น7 เซน ช่วงไหล่ค่ะ ไหล่เราได้34นะคะ เราก็หาร2ก็ได้17ค่ะ ก็ได้ตรงจุดนี้ได้17ค่ะ ตรงจุดนี้เลย เราตีตรงมาที่ได้17เซน รอบอกเราบวกแล้วเราบวกรอบอกถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตเราจะบวกหน่วยเกณฑ์หลักตัวนี้เราจะบวก12เซนนะคะจะมีบวกเป็นเส้นเป็นคู่ค่ะส่วนมากจะบวก10 12 14 16 18อะไรประมาณนี้ค่ะค่ะตัวนี้เราบวกแล้วนะคะเราได้12เซน เราจะตีตรงเลยค่ะการบวกช่วงสะโพกล่างส่วนมากเราจะไม่เน้นค่ะเราตีตรงมาได้เลย ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ เราบวก12เซนตัวนี้จะหลวมๆหน่อยค่ะเราตีตรงลงมาเลยค่ะ12เซน เราบวกแล้วค่ะตัวนี้เราจะไม่มี ปิดเกล็ดนะคะช่วงการเป็นเสื้อตัวหลวมเราจะไม่ปิดเกล็ดเราจะดูแล้วค่ะยาวหลังเราวัดจากจุดนี้เลยค่ะของลูกค้านะคะเราวัดออกมาเราขึ้นยาวหลังได้เท่าไหร่34 36ค่ะเราขึ้นตรงนี้ให้ได้36ตรงนี้เราขึ้นได้6เซนนะคะเราตีเลยค่ะ เราเข้า7เซน เราขึ้น 2.1 ช่วงไหล่ค่ะบ่าหลังเราได้เท่าไหร่15ครึ่ง เราตีตรงเลยค่ะ เราเอาตรงจุดนี้นะคะที่เราได้ขึ้นมาตรงจุดนี้เลยค่ะ แล้วเราแบ่งครึ่งค่ะ เราขึ้นเลยค่ะ แล้วเราหาจุดไหล่ ไหล่ได้17เราตีตรงจุดนี้เลยนะคะเราได้แล้วค่ะ เราจะมาตัดกระดาษกันเลยนะคะเราจะมาวาด ตัวนี้นะคะเราเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกัน ค่ะเราได้แล้วเราจะมาวาดเป็นคอเชิ้ตกันนะคะคอเชิ้ตเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนนะคะ ข้างหลังจุด7ค่ะ จุด7ตรงนี้1เซน เราจะลงจากจุดคอเนี่ยค่ะ1เซน เราวาดเลยค่ะ วาดเป็นคอเชิ้ตจะวาดเป็นกลมๆลงมานะคะวาดที่เส้น3นี้ได้เลยค่ะ แล้วเราวาดคอหลัง มาเส้นนี้เลยค่ะ1เซน เดี๋ยวเราจะวัดรอบคอไว้นะคะว่ารอบคอได้เท่าไหร่ เราวัดรอบคอเลยค่ะ แล้วเราจะมาสร้างปกกันนะคะ นี่ค่ะเราจะตั้งใส่วัดขึ้นนะคะการวัดคอตั้งขึ้น นี่ค่ะโค้ง รอบคอเราได้ทั้งหมดทั้งหน้าทั้งหลังเราได้22เซนค่ะ ช่วงการวัดรักแร้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวปล่อยเราจะเป็นไหล่ตกค่ะเขาเรียกไหล่หล่น เราจะลงประมาณอยู่เกณฑ์ประมาณไหล่หล่น3 เซนครึ่ง เรามาร์กตรงนี้จุดนี้ไว้เลยค่ะ ช่วงบ่าหน้าเราหารแล้วบ่าหน้า32เราได้16นะคะเราวัดตรงจุดนี้นะคะเราติ๊กไว้เลย แล้วเราจะออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3 เซน ความเผื่อหลวมค่ะถ้าเป็นเสื้อตัวปล่อย3 เซน เรามาดูชิ้นหลังกันต่อเลยค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะ ชิ้นหลังตรงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ3 เซนเหมือนกัน รักแร้ เราจะมาวนชิ้นหน้ากันต่อ รักแร้เราจะลงตรงจุดนี้นะคะตัวนี้เราจะลงได้ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตจะลงเยอะได้หน่อยหนึ่งเราลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3 เซนเราบวกแล้วเราบวก12 เซนนะคะรักแร้เราบวก12 เซนเท่ากับรอบอก เราปิดก่อนค่ะ เราวาดเลยค่ะ ส่วนมากตรงนี้เราจะวาดไม่โค้งมากการเข้ารักแร้จะได้ไม่ฝืนนะคะค่ะเราโค้งเลยค่ะมาที่นี่ ชิ้นหลังเหมือนกันเลยค่ะเราวาดมาตรงจุดนี้เลย เราลง3 เซน แล้วเราก็วาดเลยค่ะ วาดมาตรงชิ้นหลังเนี่ยค่ะเราวาดได้แล้ว เราจะมาดูการชิ้นหน้ากันต่อ ชิ้นหน้าค่ะการทำนะการต่อรักแร้ส่วนมากข้างหลังจะเป็นรอยต่อเราจะต่อตรงนี้จะเป็นซ้อนนะคะเราจะใช้วางผ้า2 ชิ้น ตรงนี้ค่ะเราลงมาต่อตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ2 เซนครึ่ง 2.5 นี่ค่ะแล้วเราตีเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นต่อนะคะเส้นต่อแล้วบาหลัง เราจะต่อตรงจุดนี้เลยค่ะเราแบ่งตรงนี้เราขึ้นจากจุดนี้ค่ะตรงจุดบาหลังเราขึ้นประมาณอยู่เกณฑ์ประมาณ2 เซน เราตีเลยค่ะ นี่คือเส้นรอยต่อบาหลังนะคะ ค่ะ เรามาดูกันช่วงตัวเลยค่ะช่วงเอวตัวนี้เราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1 เซนก็ได้ค่ะเราจะตีโค้งๆนิดนึงค่ะมาที่จุดสะโพกเลยค่ะ ความยาวตัวนี้ เราจะขึ้นนะคะความยาวเส้นสะโพกค่ะหรือไม่ก็จะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เราจะขึ้นข้างจะเป็นเอวเว้าค่ะเราจะเว้าขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5 เซน เราตีเลยค่ะเราตีโค้งมานี่ค่ะโค้งเว้ามาข้างหน้า ข้างหน้าเราลงได้1 เซนนะคะเราลงได้1 เซนตรงนี้ค่ะ1 เซนจะทำให้โค้งได้สวยตรงนี้ขึ้น5 ถึง 6 เซน เราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อเลยค่ะ ชิ้นหลังเอวเราก็เข้าเหมือนกันค่ะ1 เซนตีวาดโค้งๆเลยค่ะ มาที่เส้นสะโพกนะคะ เอวข้างตรงจุดนี้เราขึ้น5เซน ตรงชิ้นหลังเราก็ลงเหมือนกันค่ะ1เซน จะทำให้วาดโค้งได้สวยค่ะเราวาดเลยค่ะ โค้งมาเลยค่ะตรงชิ้นหลัง นี่ค่ะเราได้แล้วคือชิ้นหลัง ตัวนี้จะไม่มีเกล็ดนะคะจะเป็นตัวปล่อย ช่วงกระเป๋า ตัวนี้จะมีกระเป๋าแปะข้างหน้าเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนครึ่งตรงจุดนี้เลยค่ะ เราจะแปะนะคะเราจะแปะชิ้นหน้าตรงนี้ค่ะเราจะแปะห่างจากจุดบ่าเกณฑ์การแปะนะคะเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซน เราตีเป็นรูปกระเป๋าได้เลยค่ะ กระเป๋ากว้างอยู่ในเกณฑ์ประมาณตัวนี้ชิ้นหน้าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ11เซนได้ค่ะ เราตีเลยค่ะ ช่วงกระเป๋ากว้าง11เซนเราความยาวก็เราต้องยาวกว่ากระเป๋าช่วงบน เซนครึ่งนะคะ ตรงจุดนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะมาแบ่งครึ่ง เราตีเลยค่ะตีไปแหลมๆลงมา แล้วเราจะกิ้งไปจุดกระเป๋านะคะนี่ค่ะเราได้แล้วแล้วนี้ได้กระเป๋าตรงนี้ปากกระเป๋า แล้วเราจะมาวาดคอกันต่อนะคะเราวัดคอเรียบร้อยแล้วตรงจุดนี้ค่ะ เราจะมาสร้างคอกันค่ะเราหากระดาษมาได้นะคะเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงค่ะ คอที่เราวัดได้22เซน เราจะลบอยู่ในเกณฑ์ประมาณครึ่งเซนนะคะ จะทำให้คอวัดได้พอดีค่ะการสร้างเราตีตรงขึ้นเลยค่ะ พอเราได้แล้วเราจะแบ่งครึ่งนะคะ22แบ่งครึ่งก็ได้11เซนค่ะ เราแบ่งครึ่งตรงจุดนี้ แต่บางทีเราจะแบ่งตรงนี้ค่ะ3ช่วงก็ได้นะคะแต่ตัวนี้เราเอาเป็นแบ่งครึ่งจะสวยกว่าค่ะเราเคยลองทำแล้วออกมาแล้วจะสวยกว่าเราจะขึ้นตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนครึ่งถึง1เซนนะคะ ค่ะเราวาดแล้วค่ะเราจะโค้งจากเนี้ยค่ะจุดนี้ตีโค้งมานี่เลยค่ะมาที่ต้นเส้นคอเนี่ยค่ะ พอเราได้แล้ว ฐาน3เซนค่ะ3เซน ตลอดแนวเลยนะคะ3เซน แล้วเราตีเลยค่ะ ตีตรงเลยค่ะ ช่วงข้างหน้า เราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซนนะคะเราตีเลยค่ะ เราตีตรง ตรงจุดนี้นะคะเราจะเอาโค้งแล้วก็วาดโค้งได้เลยค่ะ คอโค้งได้เลยค่ะเป็นคอปก เนี่ยค่ะเราได้คอปกแล้ว ช่วงตรงกลางค่ะคอปกตรงนี้เราขึ้น1เซน เราวาดเลยค่ะ วาดโค้งๆมาตรงจุดที่หน้าเลย พอเราได้แล้วตรงนี้นะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราขึ้นถึง4ถึง5เซนเราเอา4เซน ชิ้นหน้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ6เซนนะคะ เราจะยื่นตรงนี้เซนครึ่ง เราวาดเลยค่ะจากคอปกหลังโค้งมาที่ชิ้นหน้า นี่ค่ะคือจุดยื่น เราตีเป็นปกแหลมลงมาตรงนี้เซนจุดห้า ตรงนี้4-5 เซนค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วค่ะคอปกเชิ้ต เราก็จะตัดเลยค่ะตรงนี้จะทำเป็นผ้าแข็งนะคะตรงนี้เป็นฐานผ้าแข็งผ้าเคมีค่ะนี่ค่ะนี่เราได้แล้วปกเชิ้ต เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อค่ะนี่ค่ะเราจะตัด ช่วงเอวโค้งมนเนี่ยค่ะ ข้างเราก็ตัดได้เลยค่ะ เราจะมาดูวิธีการตัดไหล่ให้ดูนะคะ เราตัดรักแร้ได้แล้วค่ะ การเข้าค่ะตรงจุดนี้เราจะตัดคอ ตัดรอบคอก่อนค่ะ แล้วขอติดสกอตเทปนิดนะคะตรงนี้หลุด นี่ค่ะเราจะตัดตรงจุดนี้คือรอยต่อ นี่ค่ะนี่คือเป็นของชิ้นหน้า นี่คือรอยต่อชิ้นหลัง เราตัด ชายล่างก่อนค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วค่ะถ้าเราทำเนี่ยค่ะเราจะวางผ้าตรงนี้1ชิ้นแต่ถ้าเป็นสับเป็นซ้อนค่ะส่วนมากถ้าเป็นแบบผู้ชายจะใส่ได้ทนดีเราจะวางตรงนี้คู่ค่ะแล้วเราการเข้าเราจะเย็บกลับค่ะการเย็บกลับนี่ค่ะตรงจุดไหล่เราก็จะมาต่อตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้การรีดเราจะรีดตรงสันนี่ค่ะรีดตรงจุดนี้นะคะการเข้า รักแร้เราจะรีดเป็นสันกลางลงมาตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ใช้รีดตรงจุดนี้นะคะเราจะรีดตรงจุดนี้เป็นไหล่ค่ะเป็นไหล่นี่ค่ะเราได้เรียบร้อยแล้ว นี่คือชิ้นหลังนี่คือชิ้นหน้าและนี่คือเส้นรอยต่อชิ้นหลังกับชิ้นหน้าค่ะค่ะ นี่ค่ะนี่คือคอปก ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างแขนเสื้อเชิ้ตให้ดูด้วยค่ะ